นิสัยแบบนี้เลิกได้เลิก ลดได้ลด เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ปรับตัว ยังไม่เปลี่ยนนิสัยนี้ค่ะ รับรองเลยว่ามันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยพังได้จริงๆค่ะ ทำไมจะถึงบอกแบบนี้ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นสิ่งที่เจอมากับตัว แล้วก็เป็นเองด้วยค่ะ ก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ไว้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็จะเชื่อว่าถ้าหากว่าใครนะคะ ลดนิสัยนี้ได้ มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อีกด้วยค่ะ นิสัยที่ว่านี้นะคะ นั่นก็คือนิสัยการที่ชอบยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วค่ะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องผ่านมานานนะ ไม่ใช่แบบโอ๊ยเมื่อเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ชาติที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วบางทีมันแค่วินาทีที่แล้ว 5 นาทีที่แล้ว ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้เนี่ย แต่เราก็ไปยึดติดอยู่กับมันค่ะ จะเคยได้ยิน เรื่องหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า คนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขับรถไปข้างหน้าโดยที่มองแต่กระจกหลังได้ นั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าเราไม่สามารถจะเดินไปข้างหน้าโดยที่เราแบบมองแต่อดีต มองแต่อดีตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแน่นอนมันจะต้องชนแน่ๆค่ะ เพราะอันนี้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนว่า เมื่อก่อนจะฟังเรื่องเนี้ย จะก็นึกถึงแค่ว่าอดีตเนี่ยคงหมายถึงเรื่องในอดีตที่มันผ่านมานานแล้ว ประสบการณ์ต่างๆที่เราไปยึดติดอยู่กับมันหรือสิ่งต่างๆที่เรายังคิดว่าเราเป็นแบบนั้นที่เราเป็นในอดีตค่ะ แต่สิ่งที่จอยจะมาพูดให้ฟังในวันนี้นะคะ ที่อยากจะให้เป็นข้อคิดก็คือ อดีตอ่ะมันไม่ได้แปลว่าจะต้องนานขนาดนั้นค่ะ สิ่งสำคัญของการไม่ยึดติดกับอดีต นั่นก็คือการที่จะต้องอยู่กับปัจจุบันที่เป็นปัจจุบันจริงๆ ปัจจุบันจริงๆ คือปัจจุบันณวินาทีนี้ ที่ผ่านมาแล้วเมื่อ 30 วิที่แล้ว 1 นาทีที่แล้ว นั่นก็คืออดีตแล้วเช่นกันค่ะ เมื่อกี้ตัวอย่างที่จอยเล่าให้ฟังเรื่องของการขับรถ อันเนี้ยคือเรื่องนี้ตรงๆเลยนะคะ ที่จอยเพิ่งจะเจอมาสดๆร้อนๆเลย คือจอยก็จะเป็นคนแบบนี้เวลาที่ขับรถเนี่ยไม่รู้ใครเป็นเหมือนจอยบ้างนะคะ เราก็จะมองกระจกหลังทุกคนแน่นอนที่สุดเราขับรถเรามองกระจกหลังค่ะ แล้วคุณเป็นแบบนี้ไหมบางครั้งมีใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจบนท้องถนนน่ะ เราก็จะมัวไปมองเขาอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย อย่างวันก่อนนะคะ จะขับรถไปแล้วจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยค่ะ แล้วมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งซึ่งเขาจอดขวางทำให้เราเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไม่ได้ และเขาก็ไม่ขยับสักทีหนึ่งค่ะ จนกระทั่ง เขาแบบว่าเริ่มแบบว่าจะขยับให้เราเล็กน้อยเพื่อให้เราผ่านไปได้ พอเราผ่านไปได้ปุ๊บ เราก็เอาแต่มองกระจกหลังอะว่า เขาขยับไปแค่ไหน เขาขยับไปยังไง ทำไมเขาถึงไม่ยอมขยับ มีใครเป็นไหมคะ เราจะแบบว่าคอยไปจ้องหรือว่าบางทีถ้าใครแบบว่าเคยแซงรถคันหนึ่งมา เราก็จะมองอยู่นั่นแหละ มันตามมาหรือยัง มันผ่านมาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นแบบนี้พิมพ์เป็นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องบนท้องถนนเท่านั้นนะคะ มันเป็นกับทุกๆเรื่องอะ บางทีบางอย่างบางเรื่อง มันผ่านไปแป๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ยังคงไปคิดวนๆๆๆถึงมันค่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจอยก็คือว่า พอจอยเอาแต่มองกระจกหลังว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นน่ะ เขาทำยังไง เขาขยับไหม เขาอะไรยังไงอะค่ะ ปรากฏว่าจังหวะที่จอยกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย มีรถพ่วง คันใหญ่ คือรถพ่วงอะแหละ ใหญ่อยู่แล้ว <laughs> มีรถพ่วงค่ะ เขามาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งฝั่งนั้นน่ะเป็นไฟเขียว แต่ฝั่งเราน่ะยังไม่เขียว เพียงแต่มันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด แต่ฝั่งนั้นน่ะเขาไฟเขียวแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าซอยค่ะ วินาทีนั้นคือตกใจมากค่ะ เพราะว่าแทบจะเบรกไม่ทัน คุณลองคิดดูค่ะ การที่เราเอาแต่มองกระจกหลัง มันเกือบจะทำให้ชีวิตเราพังไปทั้งชีวิตจริงๆ แล้วบนรถนั้นนะไม่ได้มีแค่จอย แต่มีคนที่เรารักอยู่ บนนั้น มีลูก2คนอยู่ในรถคันนั้น ถ้าหากว่าเช้าวันนั้น จอยเบรกไม่ทัน จอยหันกลับมาไม่ทัน แล้วเห็นว่ารถพ่วงเลี้ยวเข้ามา จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งนี้มันทำให้จอยตระหนักได้ทันที แล้วก็เข้าใจ ในเรื่องนี้แบบกระจ่างแจ้งทันที ว่าการอยู่กับปัจจุบันมันคืออะไร เรื่องนี้ถ้าเปรียบกับชีวิตค่ะ ก็เหมือนกันเลยว่าชีวิตเราที่ดำเนินอยู่ เราก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวค่ะ เรามีคนที่เรารัก อยู่ในรถคันนี้ รถคันที่เป็นชีวิตของเรา มีคนที่เรารักห่วงใย เมื่อไหร่ ที่เราประมาทแบบนี้ เมื่อไหร่ที่เราเอาแต่มองอดีตแบบนี้ สิ่งที่มันพัง มันอาจจะไม่ใช่แค่ชีวิตของเราคนเดียว แต่มันอาจจะเป็นชีวิตของคนที่เรารัก เพราะฉะนั้น วันนี้ การอยู่กับปัจจุบันค่ะ มันต้องคือปัจจุบันจริงๆ ปัจจุบันณตอนนี้ณวินาทีนี้ เรื่องราวอะไรก็ตามที่เรา ประสบพบเจอมา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่พอใจ มันทำให้เราโกรธ มันทำให้เราหงุดหงิด มันทำให้เราจิตตกค่ะ ให้เรารู้ไว้ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันได้จบลงแล้ว และเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่วินาทีนี้ อยู่กับปัจจุบัน ณ เวลานี้ อยู่เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้า เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วอะ แล้วเรารู้ว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วอะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่เราจะมัวไปคิดซ้ำ คิดวน คิดถึงมัน ทีนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่มันจะทำให้เราเนี่ย ลืมหรือว่าไม่ต้องนึกถึงเรื่องที่มันทำให้เราหงุดหงิดใจ รำคาญใจ โกรธ แค้น อะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าหากว่าเรารู้ตัว แล้วก็มีสติ แล้วเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้สำคัญกับเราค่ะ มันจบไปแล้ว ถ้าหากเราไม่ต้องการสิ่งนั้นให้มันดำเนินต่อไปกับเราอีก เราก็จะต้องจบมันเอาไว้แค่นั้น ถ้าเรามีสติรู้ตัว รู้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้น มันจะทำให้เราสามารถที่จะปรับความรู้สึก ปรับความคิด ปรับอารมณ์ได้ง่ายขึ้น และสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องฝึก ฝึก แล้วก็ฝึก ไม่มีใครอะค่ะที่รู้โอเค ฟังจอยวันนี้แล้วคุณจะสามารถทำมันได้ทันที แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณเอาไปฝึก มีสติรู้ตัวรับรู้อารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ จอยรับประกันได้ว่า มันจะดีขึ้น คุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มากขึ้นค่ะ เพราะเราจะไม่เอาอดีตมาเป็นตัวกำหนดความคิดความรู้สึกณปัจจุบันของเรา เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เจ้าก็ฝากเอาไว้เท่านี้ ถ้าหากว่าใครรู้สึกเก็ตมากขึ้นกับเรื่องที่จอยพูด แล้วก็คิดว่าจะลองเอาไปปรับดูนะคะ ไปสังเกตความรู้สึกของตัวเองดูนะคะ ก็ลองพิมพ์มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ